ก็คือ หมูเกาหลี ซื้อไง หมูเกาหลี เก่าบ่เก่า
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ก็มี แป้งครับ วัตถุดิบเรามี แป้งแล้วก็ มีไข่ไก่ ไข่ไก่สด CP เดี๋ยว ยืมนิ้วเลย
ใส่เนื้อหมาได้ไหมข้างหลัง
ต้องมีเนื้อหมาครับเพราะว่าเนื้อหมานี่มันจะช่วยให้รสชาติดูดีขึ้นนะ รสชาติมันจะหนุบหนุบเหนียวเหนียวเนื้อหมาครับ ดูด้วยครับตากล้องมันเดือดหรือยังฮะ จะถ่ายอย่างเดียวนะครับ ดูด้วยครับ เราจะมาทอดเนื้อหมาอบ นั่นบ่ ทอดได้2 ตอนอยู่ ต้องมีติดมันหน่อยๆสำหรับคน ชอบ ตายแบบเป็นอ้วนตายนะ ยังบ่เพ่นยังบ่เพ่น เดือดยังครับ <laughs> ไม่เดือดครับแบบนี้ก็เรียกไม่เดือดนะครับน้ำมันต้องเดือดร้อนจัดนะครับ อย่าทำตามนะครับ ต้องเป็นหมาตัวดำด้วยนะครับถ้าเป็นหมาปกติเราไม่กินนะฮะ เป็นเนื้อหมาดำนะครับ เดี๋ยวจะทอดหมูก่อน หมูเราก็ต้องมาสับอีกนะครับเราไม่ให้หมดชิ้นนะครับ
อันนี้หมักใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้มันเป็นสูตรที่ผมเป็นสูตรต้นตระกูลครับ
สูตรชาววัง
สูตรชาววัง หมดอายุเรามาใส่ให้หมดครับ
โอ้
ชาววังครับ
ดีเยี่ยมเลย ออเดอร์เข้ากี่ อย่างครับวันนี้
วันนี้ออเดอร์เยอะมากครับ5 จาน
5 จานตัดออก
ตัดออกแล้วสด
นี่ข้าวอะไรพี่ เมนูนะ
อันนี้มันเป็น mix นะครับ มันก็จะมีหมู เกาหลี หมูเกาหลีทอดนะครับชุบไข่ เสร็จแล้วก็มีกะเพราไก่นะครับ กะเพราไก่แล้วมีไข่ดาวอีกนะครับ ทั้งหมดนี้ชุดหนึ่ง350
No, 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 no.
ฮะ โอ้พี่วันพี่กินไม่หมดหรอก ทำจานใหญ่ เอาไข่ดาว2ใบครับ VIP ครับ นี่สร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นคนเดียวที่ไม่ติดโควิดนะครับ คนอื่นเขาติดกันหมดแล้วครับ เพราะว่าหล่อนอยู่ใต้พื้นดิน ทำบ้านเล็กอยู่ฮะ ต้องอย่างนี้นะครับ ทำแบบพี่ช่วยเราไม่ทำ คุณบังลมให้หน่อยตากล้องคุณบังลมให้หน่อยดิ หมูผมจะไม่สุกนะ
แต่เชียงขวาง
มาจากเนื้อหมาสำเร็จรูปนะครับ เรามีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ทีนี้ท่านรองจาก นายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับคนที่ อยู่ในพื้นที่สีแดง ว่าเป็นยังไงใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ท่านก็ปลอมตัวมาครับวันนี้ท่านปลอมตัวมาครับใช่ไหมครับท่านครับ คือร้อยตำรวจเอกอะไรนะฮะ
ว้ายไม่ใช่
นะครับท่านมาจากเป็นตัวแทนของสำนักนายกนะครับ โอ้แจ๋วเลย เราอยากเอามือสู้อย่างนะ สู้ปุ๊บต้องได้ล่าง
โอ้คือเป็นตาแซ่บได้ โอ้แม่วันแบบเป็นตาแซ่บครับ
นี่ต้องหั่นนะครับ หั่นเฉียงนะครับ ไม่ได้ให้กินเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ มันเถื่อนไปครับ
โอ้
ต้องหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็เอารองน้ำมันออกด้วยนะครับ อยากให้รู้ว่าลูกพ่อทำเพื่อลูกนะลูก ลงทุน500ได้400พ่อทำเพื่อลูก นี่ดูคุกคิวครับ คุกคิวครับ
โอ้ ตั้งกล้องบาดเจ็บ อืม
อันนี้เป็นผ้า สั่งซื้อใน Lazada นะครับ มันเป็นผ้า
ได้
ซับน้ำพิเศษนะครับ
ตามทอดไข่แล้วอ้ายเลย ใส่พริกอย่างนี้เลยบ่
กะเพราผัดพริกแห้งนะครับ
ใส่อันนี้ไหมพี่
8 จานนะนี่มาใส่ดิ
ใส่ได้บ่
ใส่
เบิดเลยบ่ครับ
ใช่ โอ้พอโอ้ย น้องอาจจะคิดว่าเออ ทำไมมันเยอะมันเป็นผัดกะเพราแห้งนะครับ
อืม ใช่เลยนี่
อู้แข็งหลาย
หืม
เอาออกมาได้เสาเนี่ย
อยู่ในช่องฟีดเว้ย
ไก่เนื้อมันใสๆเนี่ยคือว่ามันไก่ใหม่เลย ถ้าเนื้อมันใสๆแบบนี้
ฟองเท่าไหร่บอกมา
50 บาท
ฟองไข่ดาวห้วย เจ้าบาท
เอาแต่ไข่เห็นบ่ โอ้ย
ไข่น้ำกลับต่างหากอย่าบอกมาก
ต่อไข่เองนะครับนี่จำไว้เนี่ย
นี่ลูกค้า VIP ผม ลูก
ป้า
อือหือ
แต่จานก็กินขาดเหรอ
จาน ไฮโซมาก
จานนี้5 บาทแล้วใช่ไหมพี่
นี่แหละของจริงละ
ฮะ
แม่นจาน5 บาทเขาอีก
เอา
30
เออ
นี่แบบนี้นะ
เอา
แบบนี้
เอาคือบ่ใส่เต็ม
ไม่เต็มนะครับ
<laughs> ออกมาแล้ว
ไม่เต็มขาดทุนครับ ตายแล้วนะกูวันนี้ นี่ครับ
ไม่คือสิอิ่ม
อาจารย์ขึ้นมาแล้วก็ว่างลง นั่นละนั่นละ
เอาแน่นๆเอาแน่นๆ
ตายแล้วกูวัน
เอาแน่นๆ
บ่แน่นมันสิอยู่อ้ายเอ้ย
โอ้ไอ้เงี้ยอยู่
อย่าทำร้ายอ้ายหลายอย่าซิมไปน้ำนะมันสิเบิดก่อนแล้วนะ
โอ้ยจะมันเฮ็ดงามเดี๋ยวผู้ตักเขาก็ดี
เชฟทิว
อยู่ว่าผมก็สิอิ่มเนาะ อร่อยอยู่นะ ชิมมาเมื่อกี้
แม่ของเราเปลี่ยนถ้วยเด้อ ทิว ทิวของเราเปลี่ยนถ้วยเด้อ
มาผู้ใดจะออกกันนี่ มาเดินมาเดินมา ข้าวนะครับไม่เห็นข้าวนะครับ
เอามา
เม็ดนะครับเม็ดนะครับ
เอาละ
ว่าจ้าไม่เห็นข้าวไม่เห็นข้าว
ไอ้ถือจับรถไปยัง
เจ้าเลยบอก
งานครับจังสิบ่ติดที่สุด
จะแมนดูเนาะ
โอ้ตายนาง
หมูทอดกะเพรานะครับ
โอ้
เอาแล้วคนแรก
เอาอันนั้นล่ะทำไมพี่ไม่ให้
เขาใส่แล้ว
ไข่แดงบอกว่าให้พ่อแม่เนี่ยมาพัดใส่ปลาหมึกไข่แดงใส่ขี้
แน่คือหลายอย่าง
บอกว่าบ่ได้เฮ็ดไอเอาไปกิน
ใส่ละส่วนสิกินยังส่วนบ่มาเลย
ยิบก่อนนะยิบก่อนนะ
ไอ้ลูกจังได้บูสิ
อะไรอ่ะพี่หมูทอดทำไมไม่เอาใส่ด้วยอ่ะสามเมนูอ่ะ
เอายิบใส่
มีทั้ง
ปลาร้าปลาร้า
โอ้ยรังแกผมหลาย
อย่าหยิบอย่าหยิบ เออ
ลูกค้า VIP ต้องธรรมดาครับต้องเอาใจลูกค้า VIP นะนี่
ซ้อนมาซ้อนมา
นี่น้ำพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
ตายตาย
ครับ
นี่ ลูกค้า
มาอยู่บ่วันศุกร์
มาตัว
ปลา น่าเห็นบ่พี่ ดีใจแล้วลูกค้า
ไป
คนแต่นาคนแต่ตักเลยนี่
โอ้ยยังวางไม่ได้ถ่ายรูปตกแต่ง
นะคะถ้าแสบจะฉีดใจ
จับเลย จับ
ใส่ไหม
โอ้
ต่อไปจานของผม
เอาว่าดีบ่เอานี่บ่อันนี้ด้วยพี่ได้นี่
อ่ะแพมแพม
ทำค่ะทำค่ะ
ไปเข้าไปกินสักวัน
อืม
ผ่านแล้วค่อยจ่ายนะ
โอเค
เอียงก่อน
กินผ่านแล้วค่อยจ่ายกันแจ๋ว
เปลี่ยนไข่เพื่อน
โอ้เปลี่ยนไข่บ่
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอากินก่อนเอากินครับ
ขอตัวกินข้าวก่อน
เอากินก่อน
ก็ได้พี่
ฮะ
พี่ผมเอาตัวแม่ไก่จัก
เดี๋ยวจะตักกิน
ไม่ได้ถ่ายเนี่ยอัดวิดีโอ
โต๊ะกะเพรานี่ตักเอาเลยบอกครับบ่ายได้จังไหน
อร่อยไหมครับ
ไปเลยอนุญาตเอา
เยี่ยม
ป้าด
ใส่เลยหิ้วใส่เลย
เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ